เราจองที่พักไว้ชื่อ agohotel ค่ะ อยู่ซอยเจริญกรุง สามสิบเอ็ด เข้ามาข้างใน เป็นโรงแรมดูใหม่เลยค่ะ ก็ดูสะอาดสะอ้านดี
เปิดมานานหรือยัง
เอ่อเจ็ดเมษา
ปีเนี้ยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเออใช่ใช่
เออโอเคค่ะ ค่ะ
ต้องการอะไรเพิ่มเติมแจ้งนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
มาสำรวจที่พักกันก่อนเลยค่ะ นี่เป็นห้องนอนของเรานะคะ เป็นแบบสองเตียง ห้องน้ำก็ไม่ใหญ่นะคะ เล็กๆ กระทัดรัด แล้วก็แต่ก็ใช้งานได้ดีเลยค่ะ ดูสะอาดดี เราชอบ นี่มียาสีฟัน แปรงสีฟัน shower cap นะคะ cotton bud ข้างๆเป็นศาลเจ้าค่ะ ชื่อศาลเจ้าไท่หัวนะคะส่วนตรงนี้เป็นมินิบาร์เล็กๆนะคะ มีกาแฟ ชาเขียว ชาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลให้ กาต้มน้ำ อุปกรณ์ครบนะคะ ที่แขวนอยู่นี่เป็นเสื้อคลุมนะคะ แต่ว่าโรงแรมนี้ไม่ได้มีสระว่ายน้ำนะคะ เขามีเสื้อคลุมให้ มีรองเท้าแตะค่ะ มีน้ำให้สองขวดอยู่ในตู้เย็นเลยก็มีไดร์เป่าผม อันนี้เราชอบมากที่มีไดร์เป่าผมให้ แล้วก็ตู้เซฟนะคะ สำหรับเก็บของ มีบริการนวดผ่อนคลาย แต่ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ โรงแรมใช้ระบบคีย์การ์ดนะคะ ในการขึ้นลงลิฟต์ค่ะ เราจองที่พักแบบรวมอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าของโรงแรมจะเป็นแบบเสิร์ฟค่ะ มีสองแบบให้เลือกก็คือเป็นประเภทข้าวต้มแล้วก็แบบอาหารฝรั่งนะคะ ก็คือพวกไข่ดาวเบคอน
ค่ะได้
วันนี้เราสั่งเป็นแบบข้าวต้มมาค่ะ เป็นลักษณะข้าวต้มกุ้ยนะคะ มีกับข้าวหลายอย่างเลยประมาณเกือบสิบกว่าอย่างได้ อันนี้ก็คือที่เราสั่งมากันค่ะ เป็นถ้วยเล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักเลย ก็ทานกันจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ อาหารรสชาติดีเลยค่ะ ทำให้เราตั้งใจว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายจะกลับมาทานที่โรงแรมอีกรอบหนึ่ง
เป้งเสงจันทร์ค่ะ
น้องพนักงานเล่าให้ฟังค่ะ เจ้าของโรงแรมเนี่ยเป็นทายาทของร้านเป้งเสงจันทร์ ซึ่งเป็นร้านที่นำเข้าสุขภัณฑ์รายแรกของเมืองไทยนะคะ รูปที่ติดอยู่ด้านบนนะคะ เป็นรูปที่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีได้เสด็จมาที่ร้านเป้งเสงจันทร์ในอดีตค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่มีประวัติความเป็นมาเหมือนกัน วันนี้เราไปเที่ยววัดพระแก้วค่ะ ก็พอดีว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเอารูปปั้นตุ๊กตาหินอ่อนโบราณนะคะ มาตั้งโชว์ในวัดพระแก้ว ก็เลยถือโอกาสเข้าไปดูซะหน่อยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไปดูของจริงกัน เราเข้าไปด้านในวัดพระแก้วนะคะ ก็ไม่พลาดที่จะไปกราบไหว้ พระแก้วมรกตค่ะ หลังจากนั้นก็ออกมาเดินเที่ยวรอบๆค่ะ ปรากฏว่ารูปตุ๊กตาหินอ่อนโบราณนะคะ เขาไม่ได้วางไว้รวมกัน แต่เขาวางกระจายอยู่ทั่วๆไป ทีแรกเนี่ยถ้าไม่ได้มองหาก็คงจะไม่ได้สะดุดตา เพราะว่าคือวางวางกระจายอยู่ทั่วไปหมด ซึ่งชาวต่างชาติหลายคนนะคะ คนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะคะว่าตัวตุ๊กตาหินอ่อนเนี่ยเป็นของที่เพิ่งค้นพบแล้วเพิ่งเอามาวาง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยที่ทราบข่าว เราก็จะไปยืนดูยืนถ่ายรูปกัน ฝรั่งก็งงๆนะ ถ่ายอะไรอะ ทำไมถ่ายตุ๊กตา แต่พวกเขาก็ถ่ายยักษ์ถ่ายอะไรเหมือนที่เมื่อก่อนที่เราเคยมาเที่ยววัดพระแก้วเราก็จะถ่ายกันนะคะ ช่วงนี้มีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกนะคะ แต่ว่าวันที่เราไปเนี่ยก็ยังแดดแรงเหมือนเดิมค่ะ เราก็เลยเข้าไปหลบร้อนนะคะ ชมภาพจิตรกรรมฝาผนังตรงบริเวณทางเดินค่ะ เราเดินมองหาภาพที่เขียนซุกไว้ตามมุมต่างๆของภาพนะคะ บางภาพก็เป็นภาพตลก บางภาพก็เป็นภาพการสังวาสของมนุษย์หรือสัตว์ หรือเป็นภาพล้อเลียน ภาพซุบซิบนินทา ภาพเหล่านี้ช่างภาพเขาจะเขียนซุกไว้ตามมุมต่างๆของภาพหลักภาพใหญ่ค่ะ เราเรียกกันว่าภาพกาก ภาพนี้เป็นภาพที่ชาวบ้านกำลังยืนคุยกันอยู่นอกวัง ซึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในภาพหลัก แต่ภาพหมาเน่าลอยน้ำและอีกากำลังจิกกัด ทีแรกเราเข้าใจว่าเป็นภาพกาก แต่ปรากฏว่าเป็นส่วนหนึ่งของภาพหลัก หมาเน่าคือหนุมานที่แปลงกายลอยน้ำเข้าเมืองเพื่อทำลายพิธี แต่ในภาพนี้ก็จะมีภาพกากเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงมุมด้านล่าง เป็นภาพที่หนุ่มสาวกำลังพอดรักกัน อุโมงค์มหาราชตรงหน้าวัดพระแก้ว เราเดินลงไปนึกว่าจะกลับไปที่จอดรถตรงสนามหลวงได้นะคะ ปรากฏว่าอุโมงค์นี้สั้นนิดเดียวเองค่ะ เป็นแค่อุโมงค์ทางข้าม แต่ว่าต่อไปน่าจะทำให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เห็นข้างบนก็กำลังก่อสร้างอยู่ด้วย ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่า ก็สามารถข้ามจากวัดพระแก้วนะคะ มาตรงท่ามหาราชด้วยอุโมงค์ได้เลย จากนั้นเราก็กลับค่ะไปทานอาหารกลางวันกันที่โรงแรมนะคะ อาหารกลางวันของโรงแรมนะคะ เป็นสไตล์กุ๊กช็อป เราสั่งมีเต้าหู้ทรงเครื่อง อันนี้อร่อยมาก สเต็กหมูราดซอสเกรวี่ค่ะ เขาเสิร์ฟมาพร้อมขนมปังนะคะ เขาบอกว่าเอาขนมปังจิ้มกับซอสนี่อร่อยมาก พี่สาวทานบอกว่าอร่อยจริงๆ แล้วก็ต้มข่าไก่ อันนี้เข้มข้นไปนิดนึง สำหรับเราค่ะ หลังจากทานเสร็จก็พักผ่อนค่ะ ไม่มีอะไรทำนั่งทำงาน เพราะจริงๆวันนี้ยังเป็นวันศุกร์นะคะ ยังต้องนั่งทำงานกันอยู่ แล้วก็อ่านหนังสือรอเวลาค่ะ ออกไปเดินเยาวราชตอนกลางคืนกันเราออกมาเดินตอนทุ่มหนึ่งค่ะ คนยังเยอะอยู่เลย ก็โชคดีอีกเช่นกันค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกทั้งๆที่มีพยากรณ์อากาศว่าจะมีฝนตกนะคะทานแค่กระเพาะปลากับหมี่ผัดกระเฉด หลังจากนั้นก็พอออกมาก็ฝนตกนะคะ เราแวะซื้อปลาท่องโกไปทานที่ห้องก่อนนอนด้วย เช้าอีกวันทานเป็นอาหารเช้าแบบ American Breakfast นะคะ จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน จบแล้วค่ะสำหรับทริปสั้นๆของเรา พบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ